สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแอดมิน ซี ไนน์ นะครับ วันนี้จะมาสอนใช้งานนะครับ อาร์ บี หก นะครับผม อาร์ บี หก ตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีล็อกเป้านะครับ หลังๆมาผู้พัฒนาไม่ทำนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ อ่า Windows สิบ Windows สิบเอ็ด เต็มจอหน้าต่าง หน้าต่างไร้ขอบ อ่า เอ เอ เอ็ม ดี Intel นะครับ แต่การ์ดจอต้อง NVIDIA เท่านั้นนะครับผม ก็สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับผม กดมามันก็จะพามาหน้าประวัติเองเลย ถ้าคุณกดโอเคมานะครับผม แล้วก็วันที่และเวลาสองครั้งนะครับผม แล้วก็กดโชว์นะครับ ก็จะเป็นรหัสสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคีย์นะครับ คีย์ใช้งานนะครับ ก๊อปไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ไฟล์นะครับผม อย่าลืมปิดพวก Valorant Defender นะครับ Firewall ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์มาตรฐานนะครับอ่า ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับผมก็กด Show Hit ในนี้นะครับ แล้วก็มาตรงดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็ Clear All นะฮะ ไฟล์ก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับผม แล้ว
ครับ หลังจากได้ไฟล์มาแล้วนะครับผม ไฟล์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ส่วนวิธีใช้เนี่ยผมได้เอาไปใส่ในช่อง Discord ไว้แล้วนะครับผมก็จะสามารถเปิดอ่านได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดอ่านได้เลยนะครับผมว่าเขาทำยังไงตั้งค่ายังไงนะครับ ผมจะสอนตั้งค่าของ โอ บี เอส ก่อนนะครับ โอ บี เอส เนี่ยมันจะมีลิงก์ของเขาเฉพาะเลยนะครับ ต้องโหลดในลิงก์นี้นะครับผม โหลดในลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นรันโปรไม่ติดนะครับผม ก็ต้องลำบากหน่อยนะครับผม โหลดมาแล้วก็ติดตั้งนะครับ ถ้าใครมีอันเดิมก็ลบทิ้งได้เลยนะครับผม นี่จะเป็นอันนี้นะครับผม ก็ใครมีอันเดิมก็ลบทิ้งได้เลยนะครับผม แล้วก็มาที่เกมครับนะครับ เออ อันเนี้ย อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็สร้างมาเลย อ่า สร้างมาเลยครับ สร้างมาเลย พอคุณลูกค้าสร้างเสร็จแล้วนะครับผม ก็เข้ามาตรงนี้ต่อนะครับ มาเลือกอันตรงนี้ อันตรงกลางนี้ แล้วก็เวลารันนะครับ เราให้เลือก อาร์ บี หก เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับผม อ่า ตอนนี้มันยังไม่มีเนาะ เพราะเกมยังไม่ได้เริ่มนะครับผม แล้วที่เหลือไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ ค่าเดิมหมด ถ้าไม่มีใครติ๊กนี่ก็ติ๊กนี้นะครับผม แล้วก็กดตกลงนะครับผม อันนี้ผมตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ก็พวกเนี้ยผมจะรันแอดมินตลอดเนาะ อันนี้ก็ต้องรันแอดมินนะครับผม รันแอดมินมันขึ้นมานะครับผม ส่วนเวลาเล่นก็ต้องเล่น Driver สิบเอ็ด นะครับผม ก็ถึงขั้นตอนที่โหลดนะครับผม loader ตรงนี้นะครับผม คือผมรันมาแล้วตอนใส่คีย์อาจจะไม่มีนะครับ มันจะให้ใส่คีย์ตรงหน้าต่างตรงนี้นะครับผม คีย์ก็ไปก๊อปที่หน้าประวัติในเว็บได้นะครับ กดคำว่าโชว์ก็จะเห็นนะครับผม คีย์นะครับผม ตรงประวัติสำหรับคนที่ใส่คีย์แล้วนะครับ มันตรงนี้มันจะไม่ให้ใส่เลย มันจะลัดมา ลัดมา ลัดมาทางตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม เนี่ยครับ เราก็กด สตาร์ทต่อได้เลยนะครับผม ต้องใจเย็นหน่อยๆนะครับ ผมก็ รีคอมหลายครั้งอยู่นะครับ งมเต็มที่นะครับผม มันยากจริงนะครับ ผมไม่เข้าใจของเขา ผมไปผิดพลาดตรงที่ว่าผมไม่ได้โหลด โอ บี เอส เป็นของเขานะครับ ที่เหลือทำผ่านหมดนะครับ พลาดแค่ตรงนั้นตรงเดียวนะครับผม อ่า พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บก็คือเราก็เข้าเกมได้เลยนะครับผม เข้าเกม เข้าเกมตามนี้นะครับ นี่เราสิบเอ็ดเนี่ยครับ อ่า อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปกดในหน้าล็อกอินนะครับ เอ้ย หน้า หน้าล็อบบี้ดิครับ หน้าล็อบบี้ หน้าล็อบบี้ครับ เราต้องไปกดตรงนี้ที่หน้าล็อบบี้นะครับผม ตอนนี้เราเข้าเกมกันก่อนนะครับ ส่วน โอ บี เอส เนี่ย ตัว ตัวผมที่รัน ที่รันได้นะ อันนี้ผมรันค้างไว้อยู่เนาะ ยังมีปัญหา ตัวผมอะมารัน มารันตอนที่เข้าเกมมาละ แล้วก็มารันอันนี้ล็อบบี้อีกทีหนึ่ง ตัวผมจะไม่ได้เล่นเต็มจอนะ เดี๋ยวถ้าโปรติดหรือว่าอะไรอ่ะ คุณไปรันเต็มจอได้สบายสบายอยู่แล้วครับผม ตอนนี้ผมจะรันให้ดูนะครับว่าเออมันทำงานอะไรยังไงว่ามันเสร็จสับไอ้ตรงนี้เป็นยังไงนะครับผม ว่ามันรันยากครับ แต่ถ้าผมทำให้เนี่ย ให้ดูอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ยากครับ ง่ายละ ตอนของผมงมแทบตายเลยนะครับ ทั้งที่มีนี้แล้วแต่ไปพลาดนะครับ โอ บี เอส นั่นแหละครับ ใช้ผิดพลาดไปหน่อยนะครับ พอมาถึงหน้าตรงเนี้ยนะครับผม ลูกค้าก็มาตรงนี้ก่อนนะฮะ เราก็ต้องมาซับเซตกันตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับเจอเนี่ย อ่า เห็นไหมครับ มันจะมี driver สิบเอ็ด อยู่ตรงเนี้ยนะครับ เรากด ตกลงนะครับ ที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ ปล่อยนะครับ อ่า ปล่อยเพราะผมจะได้ให้ลูกค้าเห็นตรงนี้นะครับ กด เอฟ ห้า นะครับ กด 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 เอฟ ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม กด เอฟ ห้า นะครับ นี่เห็นไหมครับ Change Game Window Model นะครับผม ก็คือ อ่า ถ้ายังไม่ได้เราก็เปลี่ยน หน้าจอนะครับผม เป็น อ่า เป็นไร้ขอบก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกลับมา เพราะโปรมันติดอยู่แล้ว ไร้ขอบ นะครับ แล้วก็ ผม ผม ผมจะชอบเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ สองทีอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็มากด เอฟ ห้า อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อย โปรติดแล้วนะครับผมก็ เล่นกับ เอ ไอ ได้เลยนะครับ ทดสอบให้ดูได้เลยนะครับ
We need to locate a bomb.
นี่นะครับ ก็เห็นเลยนะครับ คนอยู่นี่ ถ้าสมมติว่าอยากจะเปลี่ยนหน้าต่างได้ไหมนะครับ หรือว่ามันไม่ค่อยชัดนะครับ ใช้นะครับ นี่ก็ได้นะครับ ไร้ขอบก็เห็นปกตินะครับผมนี่ติดรถ
Ten seconds to insertion. Five seconds to insertion. A bomb must be located and defused.
นี่ครับ ลองเทสดูนะครับ ผมก็เล่นไม่ใช่เก่งนะครับ เน้นยิงนะครับ แต่รู้ว่ามันอยู่ข้างบนหมดนะ
You have located a bomb.
นอนเด็กนะครับ
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
โอเค
Op four neutralized. Mission successful.
ประมาณนี้นะครับผม